สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีไปเรื่อยๆแล้ว
ไปเรื่อยๆละมา
หน้าตาสดชื่นแจ่มใสเลยเนาะเจเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเจ๊
ป๊าด603บอกแล้วเจก็บอกแล้วว่าอย่าเผลอ
อย่าเผลออย่าเผลอบอก
บอกแล้วว่าอย่าเผลอเนาะเจเนาะ
อย่าเผลอว่า
คืออีหลีแตกอีหลีตรงโต
ลงตรงว่าเปรียวเรื่อง
จอดซ้ำเงินเรายังว่ามันออกตัวนี้แล้ว
ฝันเรื่องจริง
ฝันเอาเนาะก็ฝันตัวเนาะก็ยังกิ่งตัวสิฝันเลยยังกิ่งในเถายังมาเสียเขาอยู่นี่แหละเพราะคนมาเสียกัน
นั่นแล้วก็เว่าว่าสั่น
มาเสียกันสิล่ะปูมากมาเสียคน
603อยู่
เสียอยู่ครับเสียอยู่เจ๊
เจ๊
ก็อยากได้ก็ซื้อเอา
รับแขกรับคนบ่หวาดบ่ไหวแมันบ่จ้ะ
จ้าแล้วบอกรอดไหวจะเมียเนี่ยว่างเสีย
เจ๊ฝันไปบ่าย
ฝันแล้วค่ะ
ฝันดีบ่เจ๊
เมื่อคืนกับฝันดีดี
ฝันว่าจังได
ฝันว่าได้กินลาบงัวสองเพื่อนเพนเอาบักโค้งมาให้สามหน่วยนั่งบักโค้งยาวเสียขาวจนพูนสามหน่วยสิมันเป็นแบบบาบาบาดากก็สิแบบบาดำดำปื้อ
อืม
เจ๊เลยว่า
ดากบาดดากดำพร้อม
เจเลยว่ามันเป็น904เจว่า
เดี๋ยวเลยบ่เจ๊
จ้า
พูดตามทำเองเลย
โอ้มาฮอด
เลยโอ้โหไปกอกับเป็นเก้าเนี่ย
ท่านมัน
มันบาทกับเป็นศูนย์น่ะนั่ง
เจ๊
4 904
904อันนี้ปล่อยต่องวดบ่เจ๊
จ้า
ตีเอามาโค้งบ่เดี๋ยวนี้
เพราะว่าฝันเมื่อคืนแหมฝันแล้วแล้วได้กินลาบงัวไปวันเมื่อคืน
ตีได้ตัวใดก่อนเจ๊
เจแล้วมาแปลว่าตีเป็น904
904
เจ๊วอฝันดีต่องวด
โอ้ไปเราเสื้อถุงมาให้เง่าขลา
ป๊าด
สามหน่วยมันเป็นสิบบาทสิบบาทสิเนา
นี่ยังบาทก่อน
โค้งว่าเนาเนานะเอาแล้วเนาเนาเป็นศูนย์เนาแล้วเป็นศูนย์
จ้ะ
904มันแล้วมา4 บาท4 904มันจะไก่903มันจะออก904บัดเพราะมัน03มันไม่สิออกแค่แรกไกลๆกัน
บ่ออกบ่ไกลกันหรอกเนาะ
ไกลกัน
03แล้วสิมา04ติเจ๊
เป็น904
เอาเก้าใส่บ่บัดนี้
จ้าเอาเก่าใส่บ่ฮู้เป็นเก่าดิบ่ฮู้กอกับเก่า
เอามันหุงดิ
กอมันก็ฮู้แล้วกอกับเก่าตัว
ก่อหุงบ่
กอกับเก่า
ก่อเก้า
ก่อเก้า
กอเก่าแล้วแปรแปรไว้
บอกว่าเป็นหกตัวเจ๊
บ่กอเข้ากัน เมื่อวานสิบอกอีกดอก
โอ้เมื่อวานยังเมื่อวานอันนี้เลขฝันซื้อเด้อท่านผู้ชม
เลขที่บ้านกัน1 5 4เท่านั้น มันฝันในกีฬาเมื่ออยู่ที่บ้านเรื่องนั้น
ค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนบ่เจ๊
เป็นน้ำจิ้มก่อน
แต่ว่ารอปูหนองหานมื้อ
เนี่ยปูลังหารกันไหวเพิ่นก็เพิ่นฝันมาให้กินแล้วก็อยากกิน
พุ่นแล้วมองเด็ดๆก็คือปูหนองหานเฮาพุ่นละเนาะ
จ้าเจ้านี่ก็ได้ดอกเพิ่นก็ได้ดอก
เจ๊
จะไปผุนทคนบอลนั่นบ่นี่
เมื่อใดก็เจ๊บอกเพื่อน
ที่สี่ล่ะ
วันที่สี่
ตอน3 โมงเฮาจัดแล้วก็แล้วตัว
ค่ะ
จัดอยู่ไสเจ๊
แล้วอยู่นี่ล่ะมันยังก็มานี่ล่ะเพื่อนมานี่ล่ะนี่ก็มาเบิ่งมาเลี้ยงลูกหลานนี่ล่ะ
ตัวใดก่อนครับเจ๊บอกไม่ก่อนนะ
904
ฝันบ่ค่ะเจ๊
ฝันเมื่อคืนฝันนะ
ฝันว่าจังไดก็จ้ะ
ฝันเห็นบักฮุงฮุงเขาใส่ถุงขาว ยาวๆล่ะคือจะบอกคือบอกฟังเสียงกับกินบักม่วงเนี่ยตัวโลก
ฝันเห็นบักฮวง
บักฮุงก็ถือเป็นเก้าตัวแม่เลยแปลสิดอกยังฟันมั่นใจดอกก็ฝันกันคือ
นี่เป็นน้ำจิ้มเนาะเจ๊เนาะ
เป็นน้ำจิ้มสกอน
ที่มันใจก็
เพิ่นกินข้าวกันเฮานั่นอยู่เพิ่นบ่ายเพิ่นสิมาอีกดอกเมื่อคืนเขามานอนก็บ่หลับ
เสียว จักตัวเสียวจักตัวเอาแต่04เท่านี้บ่พี่
ฮะ
เมื่อเสียว94 90นำบ่
เอาแต่904น่ะ
เท่านี้กับ04เท่านั้น
จ้าเอาแต่เก้า
ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาบ่
904
904จุดเดียว
เท่านั้น
เท่านั้น
กับ1 5 4เลขที่บ้านเท่านั้น
โอ้
เลขที่บ้านไม่กินลาบงัวซะดอกเออ กินลาบงัวอยู่บ้านมันขึ้นดอกเลขที่บ้านเขา154
อันนี้เลขความฝันเรา
นี่ข่อยฝันเขาก็พันมันใจเท่าไรดอกใครใครบายเจ้าที่เกิน
สิวายวันที่4เนาะเจ๊เนาะ
แล้วมันคือมีซีแต่เถ่า
นี่คือ
มีแต่4กับ4บ่
มันที่ซีก็สิบ่แม่นซีสติ
มากก็ดีคือกัน
ข้อยก็เห็นว่า904แล้วก็เห็นว่ารถมัน
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เจ๊
154มีแต่ซีกับซีล่ะมันสิบอก
เพิ่นสิบอก20งวด
จ้าแต่เบิ่งแล้วบ่เสียแม่วันหน้าแม่ก็สิเอาอีกเจ๊ก็สิเอาอีก
เดี๋ยวเจ๊ประชาสัมพันธ์ในนี่แน่เนาะ
จ้า
คือเจ๊ว่านี่ มีเบอร์โทรบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่มี
แล้วให้ FC เพิ่นอยากผู้เพิ่นได้โชคเพิ่นอยากร่วมทำบุญกับเจ๊ว่าแหม
ให้ลูก
เฮ็ดจังไหน
อ๋อใส่ให้ลูกไอ้ตัวสั่นไม่ใช่สั่น
ให้แอดมินแต่ละช่องที่มาทายเนาะ
จ้าแล้วถ้าเพิ่นสิให้เท่าไหร่บ่ได้ว่า
เพราะว่าคนเขาเจ้าทักมาหลายนะ
จ้าแม่ว่ามีเบอร์โทรว่าไปทักค่าบ่มีดอกล่ะสิไปซื้ออยู่อันล้าน600-700มีบ่
โทรศัพท์อ่ะ
เออโนเกียมาได้บ่อันนี้ก็แม่โทรบ่เป็นแม่เชย
เอาไว้รับ
ไว้รับไปซื้อ
FC เพิ่นอยากโทรหาเจ๊หลายเดี๋ยวนี้
โนเกียรับได้บ่ล่ะ
ได้เจ๊รับได้
เออแม่มันรู้สึกว่าเป็นปึกเหลืองปอซี่เก้านะ
เป็นร่วง
แล้วเนี่ย
ผลไม้บาย
จ้าไปฟ้อนบายปูหั่นนี่ฟ้อนกันเด้ออย่าปูเอ้ย
กับพ่อน
ฟ้อนไปเกินให้ฟ้อนฟ้อนให้เพิ่นเรารวยเด้อขึ้นมาเด้อปูต้องหาเด้อ
แม่เพิ่นกับ
เปิดแต่แม่
เพิ่นทำหาปูต้องหาทำมา
เปิดอีกไหมเจ๊
ปูเนี่ยปูเขาใบคิงปูก็รู้แล้วบัดนี้
ปูมาแล้วมานี่คน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเนี่ยปูมาแล้ว
มาแล้ว ปูมาแล้ว
ปู่มาแล้วปู่
มาที่ดอก
มาแล้ว
เนาะเจ๊เนาะ
เอาในดอกนี่ละก้อนในดอกรถเจ๊จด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 
ในดอกนะมันแตกสาม
แม่นใส่คำตัวรถ
อยากร่วมทำบุญจ้า อยากร่วมทำบุญ
อยากรวมทำบุญ
เอาเบอร์โทรทางแอดมินไปเด้อจ้าเด้อเพราะว่า
จ้า มันจะมาเรื่อยๆต้นแหม
เจเราบ่มีโทรศัพท์
มันมีโทรศัพท์
ค่ะ
เจ๊ไปซื้อเครื่องละพันแล้วแต่ละว่า
ไปซื้อเอาดอก
เออ
เพียงละพันเอาได้ดอก
เกียร์โนเกีย
โนเกียละเขาได้ฟังนะรับ
โนเกียก็ได้ฮิโร่ก็ได้
สาธุสาธุ
แม่บอกแม่นี่แม่เชื่อ
เอาพอได้โทรเขา
จ้า
พอได้รับ
เอาแล้วบ่มีดนตรีดีทีเดียว
บ่มีดนตรีได้พอมันเปิดให้คอยได้ไปยัง
โอ้ยเดี๋ยวกำลังสิหาเปิด
มันคืนแล้วเราได้ดอกเราบ่ขึ้นใจ
ก็ขึ้นใจนะเจ๊
จ้ามื้อนี้ในแนวทางความฝันแล้วเด้อ
ฝันต้องว่า
ฝันต่อหวดแม่ฝันว่าอันเขาเอาบักคู่ไม้สามหน่วยพันเนาๆแล้วมาแปลว่า904
นับตีเป็นเลข
ตีเป็นเลขไข่904เลขที่บ้านพัน154ฝันเลขกีฬาง่วงขึ้นเนี่ย
ฝันว่าได้กินที่บ้านเลขที่นี่บ่เจ๊
จ้าเลขที่นั่นเฮียนห้องนั้น154บ้านที่นั่นเขาก็เลยเห็นฝันที่หลังนั้นล่ะก็สิมาบ่ายเพิ่นแล้วเขาก็สิเอาอีกสุดเสียงบัดนี่เพิ่นสิบอก20ขวดพุ่น
โอ้ได้20งวดเฮ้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 
นี่ฮอดแอลดีแต่มันเจ๊บ้านเลย
เมื่อที่ซี่เขาจะแต่งโตงามๆตัว อันนี้พันใน
เอา สั่นบ่
ใส่เสื้อแดง
แต่ง จ้าไอ้แดงกับแพง
สั่น ย้อน
พี่
เลยขึ้นบ้าน
มันก่อน
น้องที่
ตัว
ได้บ่กล้าซื้อบ่ติ
ขออนุญาตลงไปที่แป๊บหนึ่งนะครับ
กับพันในแต่ง
อันนี้ราคาเบอร์โทรเด้อติดต่อทางนี้ได้เลย
เดี๋ยวใส่เนี้ยพอมันเลย แกทำเมียดังๆเนี่ย
กึดกึดกึด เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ไอ้คนมาเบิ่งหลายเนี่ย
เอาเอิ้น FC
เอินมา
FC มาเบิ่ง
มาหลายๆเจ๊
เอินมาเจ๊
หลายได้ FC เด้อ
ผู้ใดอยากถือสามตัว
อยากติดตามตัวเด่นบัดเนี่ย
มาเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊
มาเด้อกดไลค์
เฮ้เฮ้
ว่า
กดแชร์มาเด้อ
เฮ้
ตัวได้เจ๊บอกเพิ่นไปนั่น
เลขฝันเจ๊เลขฝัน
เลขฟันตัวไหนครับ
ฝัน904
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แล้วกินลาบงัวอยู่
เฮ้เฮ้เฮ้
เมื่อวายก็จะบอกอีกก็หากบัดนี้
บ้านเลขที่แล้วบอก
วายฝันแล้วจะบอกอีกวันที่154นะ
เอาบ้านเลขที่น้ำบ่
154
154
เอายศติ
เอา154ให้เนี่ย
ไม่บ่กล้าซื้อว่าซั่น
มาแล้วบ่
มาแล้ว
มันเจ๊เราเป็นสไตล์ของเราแบบนี้อยู่แล้ว
เอาเรามวนจ้ะเรามักมวน
โมเมนต์เล่าเบาเหรียญเด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
วันที่16มีนาคม
ตัวได้ก็เจ๊ครับ
2567
904
904
กับ154เลขที่บ้าน
904กับ154อันนี้เป็นเลขความฝัน
ถ้าหยอดได้ละ154ก็หยอดได้ด้วย
ความฝัน ครับมาเห็บบ่
ภาษีบัน
ยศละเจ๊
เจ๊ถอยขึ้นไปอีกเจ๊จ้าจ้า
ไปบอกไปแล้วเขาได้กินแล้วเขามาอีก
เจ๊อย่างมาอย่างมาหรือหยุดจึก
เอานิ่งนิ่งนิ่ง
เลี้ยงเพิ่นก่อนมันบ่ครับ
หยุดจึกเจ๊หยุดจึกบาดเนี่ย
จ้าเรียกเพิ่นก่อน เพิ่นได้กินเพิ่นก็มาหาทุกหัวเขาถือเพิ่น
ค่ะ
หน้าจอครับพี่น้อง
มาดิ
เพิ่นมาบอกก็จังค่อยได้เนาะ
FC อย่าเพิ่งโทร
เขาบอกเขาได้ดิ
เอายศจึก
นะครับมันตัดสายค่อย
เพิ่นบ่บอกเขาก็บอกบ่ได้
มันตัดโทรศัพท์ค่อย
เจ๊หมุนมาทางนี้อีกนะครับโอ้ครับ
จ้า
หมุนมาหมุนมาเจ๊
ครับครับโอเคจึกจึก
หยุด โอ้จังสั่นใช่ไหม น่ารักจ้าเจ๊ ป้าก็ยิ้มงามแท้
จ้า
อันนี้น้ำย่อยเก้คือเด้อนี่พี่น้อง
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หลังจากเพิ่นเลี้ยงปูแล้วแล้วเข้าไปต้องค่อยฟังอีกเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดอีก
จ้า จ้า
หันมาอีกหันมาอีก FC บ่ทันได้แคปอยู่
เดี๋ยวมาเห็นติเบิ่งให้เบิ่ง
เอาหยุดจึกไว้ประมาณจัก30
จ้า
ประมาณ1 ชั่วโมง
วิ
โอ้
อ่ะ
เบิ้ง
แคปเด้อจ้า
เบิ่งเจนเบื่อครับพี่น้องเลย
เอาพี่น้องนะครับ ที่กำลังจะเตรียมโทษอย่าเพิ่งโทษนะครับ ได้ใจแท้อะไรเจ้ว่าเมื่อนี่
จ้า
ว่าเมื่อนี่กับวันที่4นะครับ
จ้า
เพราะว่ามันตัดสายนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เชียงที่มีเน็ต ต้องเอาไปไล่สดมันก็สิสว่างก็สิแจ้ง
ครับอันนี้ของจริงนะครับเจ๊วอไม่ใช่ของปลอมนะครับของจริงเลยครับของ
จ้า ของจริงเลย
เจ๊ว่าตัวจริงนะครับ
แท้เลยครับ
จ้า
ยิกลองมึงดู
ตัวจริง
<laughs>
เอาลูก
แต่ว่าตัวเลขของเพิ่นเป็นน้ำจิ้มมือนี่ครับเป็นน้ำจิ้มไปก่อนครับ
น้ำจิ้มก่อน
จิ้มน้ำย่อย
น้ำย่อยก่อนได้พอดีใจไปหลาย
พอยังมีเวลาอีกโดนเจ๊ ครับเจ๊สีบวงสรวงแก้ที่แก้บนเจ๊ที่แก้บนครับแก้บนวันที่4นะครับ
ท่านไกลมือ แก้บนที่ซีก่อนอาทิตย์มันคนหลายตลาดมือนั่น
เอาหยุดนิ่งนิ่งนิ่ง
นี่เราไปผัวจ๋า
วันที่4 ตรงกับวันอะไรล่ะ
จ้าพักเด้อ
วันจันทร์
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 ที่สี่
วันหยังก็ได้ว่าท่านเจ๊บ่สนแต่ว่าเจ๊สิ
เขาไปยังดอก
แก้บนว่าท่าน
แก้บนแล้วก็แล้วเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าเพิ่มโทรมาค่อยก็ได้ตัดอีกแล้ว
แก้บนแล้วว่าเดี๋ยวเพิ่นโทษแล้วไปเถ่า
เจ๊สิเลี้ยงเนี้ยเลี้ยงเนี้ยย่างน้ำบ่ครับ
อย่าเพิ่งโทรมานะครับ
จ้าเดี๋ยวทุกอย่างล่ะ
วันจันทร์ที่4 เด้อพี่น้อง
กินแต่ย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีอยากกันว่ากินน้ำกันตัวเป็นหยัง
วันที่สี่แก้บนกี่เอ้
ลูกกินก็
ขอ
ยแก้บนกี่
ดีใจตัว
อนุญาตนะครับอย่าเพิ่งโทรนะ
โมงเจ๊
สัก 3 โมงไปละไปมาซอย
ครับให้ลงไล่สดก่อน
เดี๋ยวลงไลฟ์สดกันเด้อจ้าจัง
กันเนี่ย
จ้าเดี๋ยว
ค่อยโทรเพราะว่าเบอร์แม่รัด
แม่ก็เฮ็ดบ่เป็นผู้เดียวแม่ก็ยาก
เล็กน้อยเขาสิมาซอย
เอาเบอร์พ่อถือ
พูด
ดอก
นั่นล่ะให้
ต้องบอกซ่องหน้าเพราะ
ไปจังใด
โทรมาอีกแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งโทรมา
ว่าต้องบอกหน้าต้องบอกซ่องหน้าเพราะว่า
คนหลายที่เขาไปได้คอยฝันเอาดิ
อืม
ฝันมา เขานอนฝัน
นอนฝันเอาบาดนี้ปู่ก็มาเข้าสิงมันบ่ครับ
เขาเรียกฝันกินลาบงัวบ่ขึ้นเสียตัวนี้ละฝันแล้วกินลาบงัวเบิดฝันบ่ขึ้นฮอดแจ้งพุ่นล่ะผมว่าเศร้าจักเสีย
โอ้เจ๊เสียงเลขตัวนี้ได้เสียงบ่หรือฝัน
บ่ได้เสียงฝันเอา
ฝันเอาเลย
แล้วได้กินลาบงัวบัดนี้
ครับโอ้
บ่ได้ไปเสี่ยงจ้อยเอาไปเสี่ยงกันสินั่นทุกเขาบ่ได้เสี่ยงนี่นี่
คันเอาไปเสียงบัดสิหาบ่เห็นบ่เจ๊
มันไปเสี่ยงกันสิฝัน ฝันเขากับฝันดีว่าเขากับฝันบ่ดีอ่ะเป็นจังซั่น
ครับครับโอ้ถือว่าสุดยอดสุดยอด
เอาเสี่ยงหาเขามาพวกเขาเลยเขาว่าไปเนี่ยเขาว่าหาสิเขาพันอร่อยผู้รวยเขาไปหยอดเขาบ่เขาจ่อยมันบ่หยอดใครว่าบ่คือมันก็
904นี่1,000%เด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลย
บอกตัวนี้
เข้ามาแล้วที่นั่นเบื้องหน้า
จ้าเขามาแล้วเขามาแล้ว
ครับ
ศูนย์หลายจะว่าเอาดัน
นั่น
เจ้าไม่ได้ตั้งใจข่อยเนาะ
อืม
เนี่ย 904เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ซื้อลายปานใดกว่า
พันคุณพันผลละ
ใส่ตัวใดหมุนมา
นี่อีหลาดับประสุกจะเป็นโง่เนาะจะเป็นโง่เนาะลูกได้
จะเว้าร้อนไร
เครื่องหยองเครื่องดาบ่เจ้า
น้องดา
อย่าเจือ
เพิ่นจะบอกด้านสิล่ะบ่ด้านบ่เข้าหูมัน
อย่าปึกหลาย
ปึกหนาเอาให้ก็บ่เอา
มันจะปึก
มันสิรวยยามใด มาตลอดหลอนบ่เอา
อย่าเพิ่งโทรนะครับอย่าเพิ่งโทรเด้อ
ให้ก็บ่เอาเว้ย
สิรวยยามใดติเจ ให้ก็ค่าแท้นี่สิ
ให้ก็คักก็บ่เอาเออแม่นสิซื้อพันคุณพันล่ะ
รวยเนาะ
นี่ยังประชาสัมพันธ์เจ๊ก็บอกไปเด้อว่าเจ๊
ได้เว็บสามส่วนลดราคาแล้วค่ะ
เจ๊ปล่อยไปรถแล้วบัดนี้
สิลดไว้เถอะค่ะ
เนี่ยนะเขาก็ปล่อยมือนี่นี่นี่
เปิดแล้วบ่เวียบน่ะ
904ลดราคาแล้วครับว่าซั่น
โอ้บาดนี้พี่น้องฟ้าวเด้อครับฟ้าวฟ้าว
หันมาเอฟซีมา
ตกใจเลย
ของกับไปเตี้ย
ปล่อยเดี๋ยวนี้ลดราคาแล้วเจ๊
เจ๊มาแรงได้นี่
เฮ็ดจังได๋ล่ะเจ๊
รอเลขรอตัวเลขวันที่4นะ
อย่าเฝ้าซื้อหลายเลยเด้อจ้าพี่น้องรอวันที่4ก่อน
อย่าฝากปิดหนี้เด้อ
อันนี้เราให้น้ำจิ้มซื้อ
ครับพี่น้อง FC ก็เอา
สิมาย้ำตัวใดก็
ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับพิจารณาให้ดีๆครับ
เจ๊เอาลงเจ๊
โอเคครับเจ๊
มันเบิ่งโดน
เบิ่งดูกัน ยากเด้อซุมนี้ก็ได้